ครับนี่เป็นงานม่านคาร์แคร์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตีนตุ๊กแก อันนี้คือตีนตุ๊กแกตัวผู้นะครับนี่แล้วอันนี้ตีนตุ๊กแกตัวเมีย นี่นะครับสองแนวนะ เนี่ยเวลาติดก็ติดกันอย่างนี้นะครับ เนี่ย ปึ๊บ ก็ตบเลยตบ นี่นะครับอ่ะ ส่วนตรงเท้านี่ นี่นะครับ ตรงด้านล่างของม่าน เนี่ยครับ ก็เรียบร้อย อันนี้ลูกค้าให้ทำละพื้นนะครับ มันก็เลยกะว่าเป็นแบบนี้นี่ระยะก็ประมาณสองเมตรนะครับ แค่แค่มือเอื้อมถึง นะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อกัน อันนี้อันนี้ก็คือจุดต่อนะครับ ตรงนี้ สองผืนต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ ต่อกันเรียบร้อย นี่นะครับ อันนี้กั้นในส่วนพ่นสนิม นะครับ ปลายละพื้นเลย ปลาย ละพื้นเลยนะครับ กันละออง